ค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่เรื่องปริมาตรของปริซึมนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องพื้นที่ผิว ครั้งนี้จะมาเข้าเรื่องปริมาตรของปริซึมนะคะ สูตรการหาปริมาตรของปริซึมก็คือ พื้นที่ฐาน คูณสูง แค่นี้เลย หาพื้นที่ฐานแล้วก็ความสูงของปริซึมนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ จงหาปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กำหนดให้ต่อไปนี้ พื้นที่ฐานก่อน อะไรคือฐาน ครูจะให้ส่วนนี้เป็นฐานนะคะ ชื่อที่มันอยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นฐาน ดังนั้นฐานของครูเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรก็คือกว้างคูณ กว้างคูณยาว กว้างของครูเป็นสี่ ยาวคือยี่สิบ สี่คูณยี่สิบได้แปดสิบ นี่คือพื้นที่ฐานก็คือสีเหลืองๆที่ครูระบายสีเนี่ย ก็คือแปดสิบตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปความสูงของปริซึมก็คือเท่าไหร่เอ่ย หกเซนติเมตร เมื่อเราทราบพื้นที่ฐานแล้ว ทราบความสูงแล้ว ตามสูตรเลยลูก ตามสูตรแทนลงไปเลยก็คือพื้นที่ฐาน ใช่ไหมคะ คูณความสูง ศูนย์คูณหกได้ศูนย์ หกแปด สี่สิบแปด ปริมาตรมีสูตรเป็นเท่าไหร่ปริมาตร ลูกบาศก์ใช่ไหมคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร แค่นี้เลย ถ้าเราทราบพื้นที่ฐานแล้วความสูงก็หาได้ง่ายมากใช่ไหมคะอ่ะมาดูตัวอย่างที่สอง อันนี้เป็นปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะ ส่วนที่เป็นฐานคือส่วนนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือฐานนะ ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม ดังนั้นเราต้องหาพื้นที่ฐานก่อน ซึ่งสูตรการหาพื้นที่ฐานที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูง คูณฐาน จากภาพนะคะ จากภาพนักเรียนจะได้ความสูงคืออะไร ความสูงคือเก้าและฐานคือสิบสองใช่ไหมคะ อันนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้นะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หก สิบสอง ก็จะเหลือเก้าคูณกับหกแล้วคูณกับหนึ่ง เก้า หก ห้าสิบสี่ ดังนั้นเราจะได้พื้นที่ฐานเป็นห้าสิบสี่ตารางเมตร วันนี้ความสูงของปริซึมคือส่วนไหน ถ้าสีเหลืองเป็นฐาน ความสูงก็คือหกเมตร อ่า เข้าสูตรเลย สูตรพื้นที่ สูตรปริมาตรปริซึมคือพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหมคะ พื้นที่ฐานเราหาไว้แล้วก็คือ ห้าสิบสี่ ความสูงคือ หก เมตร ห้าสิบสี่ คูณ หก ได้เท่าไหร่นักเรียนคูณในใจลูก เอา หก ไปคูณ สี่ ก่อน หก คูณหลักหน่วย หก หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก ห้า สามสิบ เป็น สามสิบสอง ดังนั้นปริมาตรคือ สามร้อยยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตรนะคะ ปริมาตรจะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะคะ ต่อไปไปอย่างรวดเร็วตัวอย่างที่สาม พื้นที่ฐานตรงไหนเป็นฐานนักเรียนดูตรงไหนเป็นฐานคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้ใช่ไหมคะ พื้นที่ฐานนี่คือฐานนะคะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวก ด้านคู่ขนาน คูณสูง จำสูตรได้ไหมเอ่ย ดังนั้นก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อะไรคือผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานอันไหนขนานกันก็คือสามกับหกใช่ไหมคะ ก็คือคูณกับสามบวกหก แล้วก็คือคูณกับความสูง ความสูงของเราก็คือ ตรงนี้ใช่ไหมคะ แปด ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามบวกหกเป็นเก้า แล้วก็คูณแปด ตัดได้เลยค่ะ สองหนึ่งเป็นสอง สองสี่เป็นแปด ดังนั้นเราก็จะคูณออกมาได้ หนึ่งคูณเก้าคูณสี่เป็น สามสิบหก ตารางฟุต อันนี้ เอฟ ที นี่คือฟุตนะคะ อ่า ดังนั้นความสูง ครูทำผิดป่ะเด็กๆ เออ ครูทำผิดเห็นไหม ครูใส่ความสูงผิด ที่ครูไปใส่ความสูงนั้นเป็นความสูงของปริซึม จริงๆแล้วความสูงของฐานเมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่ เจ็ด โอ้ ขอประทานอภัยโทษด้วย ครูใส่ผิด ลูกใส่ผิด เอาใหม่นะ เอาใหม่นะเด็กๆ อ่า คูณความสูงของฐาน เออ คูณความสูงของฐานก็คือเจ็ด อย่าสับสนนะ ขอโทษ ขอโทษ โอเค เราก็จะได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าคูณเจ็ด ทีนี้มันตัดไม่ได้นะลูก มันตัดไม่ได้ เก้าเจ็ดหกสิบสามใช่ไหม มันก็จะได้หกสิบสามส่วนสองเนาะ อ่ะ เราใส่ไปก่อนเผื่อตัดได้ หกสิบสามส่วนสอง โอเค อันนี้เราได้พื้นที่ฐานแล้วนะ โอเค เมื่อกี้ขอโทษทุกใส่ผิด ต่อไปความสูงของปริซึม อ่า นี่ไงความสูงของปริซึมก็คือเท่าไหร่คะ แปด เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นฐานหรือหน้าตัด ดังนั้นความสูงเราจะได้แปดนะคะ แปดฟุต อ่า ดังนั้นปริมาตรของปริซึมคือพื้นที่ฐาน คูณสูงใช่ไหมคะ ความสูงของปริซึมนะ พื้นที่ฐานเราหามาแล้วก็คือ หกสิบสาม ส่วนสอง คูณกับความสูงคือ แปด ฟุตใช่ไหมคะ ตัดได้ไหม ตัดได้ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สี่ เป็นแปด นักเรียนก็จะเหลือ หกสิบสาม คูณกับสี่อะ คูณในใจ สี่ สาม ได้เท่าไหร่ สี่ สาม สิบสอง ใส่สอง ทดหนึ่ง สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า เห็นไหมครูยังไม่หารตรงนี้เลย เพราะว่าเผื่อเอามาคูณกับความสูงมันตัดได้เนาะ ครูก็เลยยังไม่หาร อ่ะ ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะ ลูกบาศก์ฟุต โอเค ไม่ยากเลยเนาะ ยากไหม เรามาดูใน แบบฝึกหัด เดี๋ยวอันไหนที่ครูทำเอง อันนี้ทำเองง่าย เพราะว่าเขามีพื้นที่ฐานมาให้แล้ว มีพื้นที่ฐานมาให้แล้ว นักเรียนทำเหมือนตัวอย่างเลยนะ ต่อไป นักเรียนก็แค่ว่าเขียนสูตรมาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูคืนให้ก็ได้ กลัวจะทำ กลัวจะไปไม่ถูก ปริมาตร อ่ะ ปริมาตร ปริมาตร ของ ปริซึม เท่ากับ พื้นที่ฐาน เขียนสูตรก่อนนักเรียนจะได้จำได้ คูณความสูงใช่ไหมคะ ซึ่งพื้นที่ฐานเขาให้มาแล้ว ความสูงเขาก็ให้นักเรียนมาแล้ว คูณกันให้เรียบร้อยไม่ยาก อันนี้ทำเองนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ตรงนี้ทำเอง มาดูข้อที่สาม อ่า ข้อที่สามเดี๋ยวครูเริ่มให้ ข้อที่สามทำเองไหม ครูว่ามันง่ายนะ ข้อที่สามทำเองดีกว่า ข้อที่สามทำเอง ข้อที่สี่ ทำเอง เพราะว่ามาดูด้านหลังมันยาก อ่า เดี๋ยวครูจะทำให้หน้าสิบแปด สิบแปด ครูจะทำให้หมดทุกข้อเลย แต่ หน้าที่สิบเจ็ดนักเรียนทำเองเนาะ เพราะว่ามันไม่ยากนะคะ ค่อยๆดูเนาะ อ่ะ มาดูหน้าที่สิบแปดค่ะ มาดู อันนี้เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมคางหมู ซึ่ง คล้ายตัวอย่างที่สามเมื่อกี้ อะไรคือฐาน นักเรียนต้องมองหาฐานก่อน เพราะว่าเราต้องหาพื้นที่ฐานใช่ไหมคะ ฐานคือด้านนี้ค่ะ นี่คือฐาน นี่คือฐานหรือหน้าตัดนั่นเอง โอเค ทบทวนสูตรก่อนค่ะ ปริมาตร เขียนยังไงนะ ปริมาตร เออ ครูก็ตกภาษาไทยนะคะเด็กๆ ปริมาตรของ ปริซึม เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณความสูงของปริซึมนะคะ ดังนั้นเราต้องทราบพื้นที่ฐานก่อน อ่ะ หาพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐาน ทีนี้พื้นที่ฐานของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวก ด้านคู่ขนาน คูณสูง อันนี้สูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะ เมื่อกี้ครูสับสนนิดนึง อ่ะแทนลงไปเศษหนึ่งส่วนสอง อะไรคือด้านคู่ขนานคะเด็กๆ ก็คือที่ครูระบายสีใช่ไหมคะ นี่มันขนานกัน ก็คือสอง ตรงนี้เป็นสองนะลูก ด้านนี้เป็นสอง ตรงนี้ก็ต้องเป็นสอง สองบวกกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือหก คูณความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือแปดใช่ไหมคะ อ่ะตัดกันได้ สองหนึ่งเป็นสอง สองสี่เป็นแปด จะเท่ากับ หนึ่งคูณสองบวกหกเป็นแปดคูณกับสี่เท่ากับเท่าไหร่ แปดสี่สามสิบสองตารางเมตร อันนี้เราได้พื้นที่ฐานแล้ว ความสูง ความสูงของปริซึมคือเท่าไหร่คะ หก เมตร อืม ดังนั้นปริมาตร ของปริซึม คือพื้นที่ฐานใช่ไหมคะ พื้นที่ฐานคือ สามสิบสอง คูณความสูงของปริซึมคือ หก สามสิบสอง คูณ หก ได้เท่าไหร่คะ หก สอง สิบสอง ใส่สอง ทด หนึ่ง หก สามสิบแปด สิบเก้า ลูกบาศก์เมตร เรียบร้อย ต่อไปมาดูในข้อถัดไป อ่า ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง นิดเดียวไม่เยอะ จำสูตรได้หรือยัง ปริมาตรของปริซึมคือพื้นที่ฐานคูณสูง ครูไม่เขียนแล้วนะ ดังนั้นเราจะหาพื้นที่ฐานก่อนเนาะ พื้นที่ฐาน อ่ะ นักเรียนมาดูพื้นที่ฐาน นักเรียนมาดูฐานของเรา มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องแบ่งให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเพื่อที่เราจะหาได้ อ่า ดังนั้นเราจะได้กี่รูปเนี่ย รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และรูปที่ สามเนาะ เท่ากับ อ่า รูปแรกก่อน นักเรียนดูรูปแรก รูปที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง มีความกว้างเป็นสองเมตร ความยาวเป็นห้า ดังนั้นรูปที่หนึ่งจะได้ สองคูณห้าใช่ไหมคะ ไปรวมกับรูปที่สอง รูปที่สองความยาวคือสิบ ความกว้างคือเท่าไหร่ ในส่วนตรงนี้คือเท่าไหร่ลูก นี่ตรงนี้คือเท่าไหร่ อ่า นี่ไง ตรงนี้เขาให้มาสองเมตรแล้ว แต่ทั้งหมดคือห้าเมตร ดังนั้นตรงนี้เหลืออีก สามเมตรใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้สิบคูณกับสาม รวมกับรูปที่สาม รูปที่สามคือ เหมือนรูปแรกก็คือสองคูณห้าใช่ไหมคะ โอเค เราวิเคราะห์ได้แล้วไปเขียนเลยค่ะ พื้นที่ฐานก็จะได้ว่า สองคูณห้า บวกกับสิบคูณสามบวกกับรูปที่สามก็คือสองคูณห้า สองคูณห้าเป็นสิบ สิบบวกสามสิบบวกกับสิบดังนั้นเท่ากับเท่าไหร่ ห้าสิบตารางเมตร โอเค อันนี้คือพื้นที่ฐานทั้งหมดตรงนี้ที่เราหาแล้วนำมารวมกันนะคะ ต่อไปความสูง ความสูงของปริซึมคือเท่าไหร่ ความสูง ความสูงคือ ไหนคือความสูงลูก ความสูงคือ สิบห้าเมตรนะคะ ดังนั้นปริมาตรของปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงใช่ไหมคะ พื้นที่ฐานเมื่อกี้เราหาแล้วได้ ห้าสิบ ตารางเมตร ความสูงมีกำหนดมาให้คือ สิบห้า ตารางเมตร ห้าสิบ คูณ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบ คูณ สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร อ่า หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ จดทันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนจดไม่ทันนักเรียนกดหยุดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมาดูในรูปที่สามตรงนี้ อ่ะ โอ้ อันนี้เขาแบ่งมาให้แล้วนะ เด็กๆ เขาแบ่งมาให้แล้วลูก อันนี้เป็นรูปที่หนึ่ง อ่ะ ครูแบ่งตัวนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นรูปที่สอง อ่ะ หาพื้นที่ฐานก่อนค่ะ พื้นที่ฐาน เท่ากับรูปที่หนึ่งของเราเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่ะ รูปที่หนึ่งของเราเป็นรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวโยงผิดโยงผิด รูปที่หนึ่งของเราเป็นรูปสามเหลี่ยม สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน ดังนั้นนักเรียนต้องมารู้ก่อนอะไรคือสูงอะไรคือฐาน อ่ะ นะ สูงคือสามแน่นอน ฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือเขาให้มาแล้วคือสี่ ตัดได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนในนี้ดีกว่า ดังนั้นเราได้รูปที่หนึ่งแล้วนะ รูปที่หนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณสี่รวมกับรูปที่สองรวมก็คือบวก รูปที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉาก มุมฉากอะไรล่ะ มุมฉากคือกว้างคูณยาวใช่ไหมคะ อันนี้ให้ยาวมาแล้วก็คือเก้า กว้างคือเท่าไหร่ กว้างคือส่วนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ กว้างก็คือเจ็ด เห็นไหมตรงนี้ยาวเจ็ด ตรงนี้ยาวเจ็ด อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเจ็ด โอเค ดังนั้นรวมกันเลยค่ะ เจ็ดคูณกับเก้าอ่ะ ทีนี้นักเรียนดูตัดได้ไหมในวงเล็บแรก ตัดได้ก็คือสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ ก็จะเหลือหนึ่งคูณสามคูณสองได้เท่าไหร่ ได้หก บวกกับ เจ็ดเก้าหกสิบสามใช่ป่ะเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามโอเค จะได้หกบวกกับหกสิบสามเป็นหกสิบเก้าตารางเซนติเมตร อันนี้คือแค่พื้นที่ฐาน ต่อไป อันนี้คือฐานของเรานะเด็กๆ ต่อไปความสูงของปริซึมตรงนี้ อันไหนคือความสูงลูก ความสูงก็คือ สิบเซนติเมตร อ่ะ ความสูง เท่ากับสิบ เซนติเมตร อ่า เมื่อเราได้พื้นที่ฐานได้ความสูงแล้วเข้าสูตรเลยค่ะ ปริมาตร ปริมาตรของ ปริซึมเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานของเราคือหกสิบเก้า สูงคือสิบ คูณออกมาแล้วได้หกร้อยเก้าสิบลูกบาศก์ เซนติเมตร จบเรียบร้อย เห็นไหมไม่ยากเลย มีสูตรมาช่วย ช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่า นักเรียนต้องย้อนกลับไปว่าสูตรการหา เอ่อ พื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่าคืออะไร อะไรเอ่ย สูตรการหาพื้นที่รูปหกเหลี่ยมด้านเท่า ก็คือ อ่ะ พื้นที่ฐานก่อนเนาะ พื้นที่ฐาน สาม square root สาม ส่วนสอง คูณกับด้าน ยกกำลังสอง จำได้ไหม มันก็จะเท่ากับ สาม square root สาม ส่วนสอง ด้านของเราแต่ละด้านยาวเท่าไหร่คะ ยาวหกฟุต ก็คือหกยกกำลังสองใช่ไหมคะ หกยกกำลังสองก็คือหกคูณกับหก โอเคเนาะ ตัดกันได้ค่ะ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สาม ได้หก ทีนี้เอาตัวเลขที่มันไม่ติด square root มาคูณกันลูก เอาตัวเลขที่ไม่ติด square root มาคูณกัน นักเรียนจะได้ว่า สาม สาม เป็นเก้า เก้า หก เท่าไหร่ เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ square root สาม นี่คือพื้นที่ฐานของเรา ตารางฟุต ต่อไปความสูงของปริซึมคือเท่าไหร่ ความสูงคือหกฟุต ดังนั้นเราได้พื้นที่ฐานแล้วใช่ไหมคะ ได้ความสูงแล้วก็เข้าสูตรเลยค่ะ ปริมาตร ของ ปริซึม เท่ากับพื้นที่ฐาน คูณ สูง อ่ะเราได้มาทุกอย่างแล้วพื้นที่ฐานคือ ห้าสิบสี่ square root สาม ความสูงคือ หก เอาตัวเลขที่ไม่ติด square root มาคูณกัน อ่ะคูณในใจเด็กๆคูณในใจ หก สี่ ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก ห้า สามสิบ สามสิบ บวกตัวทด สอง ได้ สามสิบสอง ติด square root มา นี่คือคำตอบลูกบาศก์ฟุต จบ เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้น เอ่อ หมดหรือยัง อ่ะ หมดแล้ว ต่อไปจะเป็นโจทย์ปัญหา ดังนั้นทีนี้คลิปวิดีโอนี้นักเรียนไปทำข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก่อนเนี่ย หน้า สิบเจ็ด นะคะ ไม่ยาก ซึ่งไม่ยาก ลองทำเองดูนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนทำถูกหรือเปล่า ทักมาถามครูได้นะ